เมย์พิชญ์นาฏโพสต์แซวหนิงปณิตา เสียใจยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านไม่ได้มาร่วมงานแต่ง เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องสุดซี้อีกคู่ที่รักกันมากๆสำหรับผู้จัดและนักแสดงสาวหนิงปณิตา และเมย์พิชญ์นาฏที่เพิ่งแต่งงานกับแฟนหนุ่มบิ๊กไปช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา แต่น่าเสียดายที่สาวหนิงไม่ได้ไปร่วมงานแต่งเพราะต้องแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล ล่าสุดเมย์พิชญ์นาฏได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวหนิงหลังไปร่วมฉลองคริสต์มาสที่บ้านของอีกฝ่าย พร้อมเขียนแคปชั่นความน่ารักของพี่สาวคนนี้ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า มันจะมีพจส.อยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้มาร่วมแต่งเรา แล้วร้องไห้เสียใจยิ่งกว่าไฟไหม้บ้าน รักนะพี่ดูแลตัวเองดีๆหน่อยค่ะ ดีใจที่วันนี้เห็นพี่แข็งแรงและยิ้มได้ ส่วนคลิปสุดท้าย 18 บวกคริสต์มาสบ้านป้าหนิงสนุกมาก ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ให้ความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม